ชื่อออมสิน ท้อง ใกล้คลอดแล้ว นิสัยเขาชอบแบบนี้ ต้องกินให้ได้ คุกเข่ากินก็เอา ทุกวันถ้ารถมาจอด จะไม่ถึงคุกเข่ากินเลย เอา เมื่อยหรือยัง เมื่อยหรือยังลูกเมื่อยหรือยัง เอาเมื่อยแล้วพอ เมื่อยแล้วพอนะ กินเอาจนได้แหละ พ่อจะได้เปิดประตูเนี่ย ตีได้ว่าตีได้มันเนี่ยตีไม่ได้เนี่ย ท้องใกล้คลอดแล้วครับ แต่ดูเอาเรื่อง นั่นดูตาที่เนี่ยดูตา ไปลูกไป พอยัง พอยัง พอหรือยัง คุกเข่ากินเป็น มันจะระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมวะ แม่สาวลูกหนึ่งลูกเพิ่งตายไปครับลูกตายไปหนึ่งแล้วได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้ท้องตัวที่สองกำลังจะคลอดครับ ประมาณสักเดือนหน้าก็คงจะคลอดเดือนหน้า ออมสิน พอยังลูก พอยัง ไปลูกไป2 นาทีก็เอาแล้วเนี่ย ไปลูกไป ไป ไปคอยก่อน ไปลูกไปไปคอยกันไป ไปไปคอยนะ ไปคอยเด้อไปเดี๋ยวพ่อเปิดประตูก่อนไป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 ลูกไป ใกล้คลอดแล้วไปไปไปลูกไปไปคนเก่ง ไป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  ไปรอเด้อ ไปรอลูกไปรอ อ่ะ เปิดประตูตัวเอง เปิดประตู ข้าวก็กำลังจะออกรวงแล้วมั้งครับนั่น นั่นๆ ออกรวงแล้วข้าว เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงปลายเดือนหรือกลางเดือนก็น่าจะได้เอาควายลงทุ่งได้แล้วนะครับ ควายเริ่มผอมแล้ว แต่หญ้าเยอะ แต่ไม่มีเวลาหาให้มันนะครับ สงสารควาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ